สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เหรียญเรือหงส์ เรือหงส์หนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเด้อพี่น้อง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เรือหงส์ อันนี้ผู้สั้นเด้อพี่น้อง ผู้สั้น เรือหงส์ผู้สั้นเนาะ หนึ่งบาท ประเทศไทย รัชกาลที่เก้า นี่เรือหงส์เด้อพี่น้อง นี่ก็เริ่มหายากแล้วเด้พี่น้องบ่มีในระบบแล้วเด้อ เรือหงส์บ่มีในระบบแล้วเด้อตอนนี้ เหรียญหายาก เหรียญเรือหงส์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เด้อป้าเดือนมีเรือหงส์มีจักอันเนาะ มีจักอันเนาะเรือหงส์นี่เนาะที่เอามาให้พี่น้องเบิ่ง มีเรือหงส์กี่อัน เรือหงส์เรือหงส์ ผู้สั้นผู้ยาว เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องนี่ ผู้สั้นผู้ยาวเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เรือหงส์มีผู้สั้นผู้ยาวเนาะ ผู้สั้นผู้ยาว อันนี้เหรียญเอามากองไว้นี่ไว้ถ้าคัดพศเด้พี่น้อง ไว้ถ้าคัดพศเพราะว่าอั่น มันเป็นเหรียญห้าที่ป้าเดือนแลกมาเนาะ เหรียญที่ป้าเดือนแลกมาไว้ นี่ก็นี่ก็เรือหงส์พี่น้อง นี่ก็เรือหงส์ อันนี้อั่น นี่ก็เรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบคือกัน เรือหงส์ อันนี้แกะออกจาก อันนี้แกะออก อันนี้บ่ได้แกะเด้อป้าเดือนบ่ได้แกะออก เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วก็เลยบ่แกะออกพี่น้อง เบิ่งเด้อผู้สั้นหรือผู้ยาวลองเบิ่งดูพี่น้อง อันนี้ป้าเดือนก็บ่ได้แกะออก นี่ก็บ่ได้แกะออกคือกัน แกะออกให้เบิ่งเหรียญเดียวเด้อพี่น้องพศสองพันห้าร้อยยี่สิบคือกัน อันนี้ก็บ่ได้แกะออก เหรียญบาทเรือหงส์พี่น้องพศสองพันห้าร้อยยี่สิบคือกัน เรือหงส์ อันนี้อัน อันนี้ป้าเดือนแกะออกแล้ว นี่แกะให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ได้แกะเอาใส่ถุงไว้ อันนี้เทมาให้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ทุกการติดตามอันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อ มือใหม่ หัดรีวิวเหรียญพี่น้อง มือใหม่หัดรีวิวเหรียญ ผู้เฒ่าหัดรีวิวเหรียญ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ติชมได้ตามใจชอบป้าเดือนบ่นั่นดอกบ่โกรธบ่เคืองดอก อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ หวัดดีค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คลิปนี้ก็สิขออนุญาต ปิดคลิปแล้วบัดนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ